บ่มา
ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ขออนุญาต มือหนึ่งผ่านไปบ่ได้มีคลิปมาลงให้พี่ให้น้องเบิง มื้อนี้กะ มีคลิปมาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับสำหรับช่องนายกิติชัยบาลีช่องดีมีสาระ มื้อนี้ออกมาหาพ่อตาอยู่หน้านะครับ เพื่อทายทำงัวเล่านะครับ เล่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่นะครับ ครับขออนุญาตแนะนำพ่อตาซื้ออีหยัง
จันท่า
พ่อใหญ่จันท่าหวัดดีท่านผู้ชมจังน้อยได้บ่คุณตา
ว่อง
หวัดดีท่านผู้ชมจังน้อยได้บ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
เอา หวัด ยกมือหวัดดีไหมคุณตา
เออ เออ
ยกมือหวัดดีจริงๆสองนบมือหวัดดีท่านผู้ชม
เออสวัสดี
เอ อ <laughs>
สวัสดีครับ
พ่อตาจันท่านี่ เดี๋ยวนี้ออกมาอยู่หน้าได้จักปีแล้วคุณตา
ได้19 ปีแล้วครับ
19 ปีในจำนวน19 ปีนี่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายโอ้อันมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่หน้านี่ตลอด
ตลอด
มากับยาย
มาผู้เดียว
มาอยู่ผู้เดียวยายบ่ได้มาอยู่นำ
ยายบ่ได้มาอยู่น้ำดอก
เดี๋ยวนี้คุณตานี่เลี้ยงงัวจักโตทั้งเบิด
ก็เหมือน ไรตะกอนตีเนี่ย
เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้นึงงัวเหลือจักโต
เอา เหลือหาตัว
เหลืองัวหาโตมีแต่ตัวแม่ล้วนๆแม่นบ่นี่
มีแต่ตัวแม่ล้วน
อ๋อเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ว่าแต่ละโตนี่ อันนี้เป็นงัว งัว พื้นบ้านหรือว่างัว
ๆว่าบามันพันเนื้อ
งัวบามันพันเนื้อ งัวบามันพันเนื้อนี่มีซื้อบ่คุณตาเดี๋ยวถามตัวนี้ตัวที่สวยจังน้อยเนี่ย
มีซื้อหมดสุโต
ตัวที่สวยตัวนี้เล่าซื้อว่าหยังเนี่ย
ซื้อ นวลจันทร์
อ๋ออันนี้ซื้อนวลจันทร์อันนี้มีท้องไป
มีท้องแล้ว
ผสมได้จักเดือนละ
ผสมได้6 เดือนแล้ว
ผสมได้6 เดือนอันนี้อันผสมจริงหรือผสมเทียมคุณตา
ผสมจริง
ผสมจริงเอาพ่อพันธุ์เพิ่นมาจากไส
เพอพันธุ์เป็นมาจากโนนสะอาด
อ๋อตัวที่อันแดงๆนั่นบ่
ตัวที่แดง
โอ้ โอ้โอ้พ่อพันธุ์บาพันธุ์ตัวนั้นใส่ได้ ที่เพิ่นมาผสมให้ผสมเทื่อละจักบาทคุณตา
เทละพัน
อันนี้พัน
ตัวละพัน
ตัวนี้ติดทองแล้ว6 เดือนส่วนตัวนี้แหละตัวนี้ก็สวยเนี่ยคุณตา
ไหน
เนี่ยตัวนี้ซื้อหยัง
ตัว ตัวเนี้ย ซื้อ พรรษา
ซื้อหยังเกาะ
พรรษา
พันษา อันนี้ได้จักเดือนละจักปีแล้วงวดตัวนี้
งวดตัวนี้ ทับ ได้4-5 เดือน5 เดือน
4-5 เดือนนี่หมายถึงมาพ่อพันธุ์นี่มาจากไส
ตัวเดียวกันนี่ละ
โอ้ตัวเดียว พ่อพันธุ์นี่มาตัวเดียวโอเคโอเคนี่สองแม่มีแตะง่วงงามๆครับคุณตาผ้ามาเบิงทั้งพี่ได้บ่ ผ้ามาเบิงคุณตาอัน เดี๋ยวที่โพดอัน ตัวนี้คุณตาในตัวสีมนๆจังน้อยนี่ซื้อมันวางไหนคุณตา
หมอก
ซื้ออีหมอก
อีหมอก
นี่ก็ใหญ่อยู่คือกัน ทั้งเบิดทั้งมวลมีแต่ตัวใหญ่ครับมันต่อไป สูงพอๆกันกับตัวผมนะครับ คาดว่าในจำนวนหาแม่นี่เป็นงัวแม่ล้วนๆได้สวดได้ส่งเบิดนะครับ อันนี้มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเกษตรกรยุคใหม่เล่าออกไปอยู่หน้า ย้ายบ่ได้มาอยู่น้ำย้ายอยู่บ้านนะครับเล่าก็ออกมาอยู่หน้า เลี้ยงงัวแตะกอนเราก็เลี้ยงหลาย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ส่ำนี้นอกเหนือจากงัวคุณตา นอกเหนือจากงัวแล้วมีอีหยังอีกบาดเนี่ย
มีไก่
ไก่นี่เป็นไก่หยัง
ไก่ พันธุ์กระดูกดำ
ไก่พันธุ์กระดูกดำมีหลายปานใดไก่พันธุ์กระดูกดำนี่
24 ตัว
มี24ตัวแล้วก็ไก่อีหยังอีกบาดเนี่ย
ไก่พื้นบ้าน
ไก่พื้นบ้านนี่หลายปานใด
50
50นี่พาไปเบิ่งได้บ่เรื่องไก่นี่ เอาคุณตาลองย่างออกหน้าย่างไปเบิ่ง
เอิ้นให้มันมากินเงียบอย่าง
หยังก็แล้วแต่คุณตาพาเบิ่ง พาเบิ่งเอาเข้าว่านให้มัน พี่น้องที่เคารพครับสมัยซุมื้อนี่เกษตรกรถ้าบ่เปลี่ยนวิถีชีวิตนี่ ก็ ลำบากนะครับ เพราะหยังเพราะบ่ทันอยากทันกิน เกษตรกรยุคใหม่บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สิอยู่ในสภาพ ออกมาอยู่ไร่อยู่นา นี่ก็ยังสบายนะครับ นี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งบ้านเล่าเฮือนเล่านะครับ ไฟฟ้าเขาเจ้าก็มาฮอดตลอด มาฮอดแล้ว นี่ครับ บ้านเล่าก็มีพร้อม ครับบ้านเล่าก็มีตู้เย็น มีตู้เย็นมีครัวแล้วก็อยู่ตามอัตภาพของเรานะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้มันไก่บ้านที่เราเลี้ยง นี่ครับ ไก่บ้านที่เราเลี้ยง
มาพี่
ครับผมก็อยากให้เกษตรกรทั่วไปนะครับ หันมาพัฒนาตัวเอง ครับ โอ้หลายตัวนะคุณตา
ร้อยแล้วใกล้เป็นร้อยคนแล้วอยู่
ไก่เป็นร้อย นอกเหนือจากไก่ดำไก่บ้านทั่วไปแล้ว เดี๋ยวนี้เลี้ยงปลานำบ่คุณตา
เลี้ยงปลาก็เลี้ยง
ปลากระสาปลาก็มี
สาปลาก็มี
สาปลานี่มีเลี้ยงคุณตาเลี้ยงปลาหยังแน่
ปลานิ่นปลาใน ปลาขาวตะเพียน
แต่ว่าช่วงนี้ลงไปถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้เพราะหมอก ย่างยากนะครับ ย่างยาก มาถ่ายตอนเช้านะครับ อันนี้เป็นให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่เป็นไก่ประเภท ไก่มันย้าน เห็นกล้องมันก็นึกว่ามันคนสิมายิง มันก็แล่นเข้าป่านะครับ แล่นเข้าป่าก็บ่กล้ามากินเหยื่อ <laughs> อันนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ นี่เป็นไก่ทั่วไปนะครับ ไก่ทั่วไป อันนี้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
นี่พ่อพันธุ์
อันนี้พ่อพันธุ์นี่ครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่คงที่เป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ก็ใช้ได้นะครับ เป็นไก่บ้านธรรมดา เวลามันขึ้นมันก็นอนอยู่เทิงกกม่วงนะครับ
นอนนำต้นไม้เนี่ย
นอน
นำค้อนทางพี่เนี่ย
นำค้อนหมู่นี่ นำกกไม้กกไหล อยู่นี่เบิด โอ้ หลายไก่อยู่นี่เนาะ แต่ว่ามันหนึ่งบ่กล้ามากินเหยื่อ เหตุผล เอาว่านอีกมันก็หน้าตากเนี่ย
โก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  โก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 
เหตุผลมันเห็นกล้องนะครับ มันเห็นกล้องว่านึกว่าคนสิมายิง <laughs> มันก็เลยแล่นหนี <laughs> นั่นคือเหตุผลนะครับ ไก่มันก็ย้านของมัน <laughs> นี่แหละครับ นี่มันออกมาเป็นบางส่วนเล็กๆ นะครับ เนื่องจากว่ามันย้านนะครับ ขออนุญาตพ่อตาจันท่าอายุจักปีแล้วเหรอ
80
80 สุขภาพแข็งแรง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้สบาย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
อ๋อ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ ครับ นี่คือการที่เฮาถ้าหากว่าอากาศบริสุทธิ์ ร่างกายของเฮาก็ผุดผ่องแข็งแรง ถ้าเฮาอยู่กับอากาศที่บ่บริสุทธิ์ ร่างกายก็ทรุดโทรม พ่อตาลาวอายุตั้ง 80 ปี ลาวก็อยู่ได้สบายสบาย ลาวออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาของลาว ลาวมาอยู่นี่ ลาวก็บ่ธรรมดาเด้ครับ ที่พี่น้องเบิ่ง ลาวมีโรงสีพร้อมอยู่นี่ ลูกชาย ลูกเขยเป็นผู้มาสีข้าว สีข้าว บ้านเมืองเขาเจ้าก็ออกมาสีข้าวอยู่นาลาว นี่คือโรงสี ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นอกเหนือจากโรงสีแล้วก็ ลาวก็สิมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่นาของลาว นอกเหนือจากหั้นก็ตรงนั้นก็เป็น
เลี้ยงกบ เลี้ยง
ฟาร์มครัว
เลี้ยงปลา
มีเบิดนะครับ
มีเบิด
กบก็มี กบปูปลาก็มี
มีหมด
นะครับ อยากให้เกษตรกรทั่วๆ ไปนะครับ สนใจอยากจะพลิกฟื้นชีวิตแบบเก่าๆ มา เฮ็ดแบบใหม่ เฮ็ดแบบใหม่คือเฮ็ดจั่งใดครับ นี่แหละครับ คือการอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การที่ทำให้เศรษฐกิจพอเพียงก็มีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปบ้าง เฮ็ดนาก็เฮ็ดเป็นนาข้าว พอได้อยากได้กิน แล้วก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว แล้วก็เลี้ยงกบ เลี้ยงเขียด เลี้ยงปู เลี้ยงปลาไปตามอัตภาพ นี่ก็เอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียง บ่จำเป็นต้องซื้อ มีหยังก็กินไปอันนั้นนะครับ นี่คือแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็เลยมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นบุคคลตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ช่องนายกิติชัย บาลี ช่องดีมีสาระมาขอถ่ายทำ เป็นหยังจะว่าเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับ ลาวมาอยู่นานี่หลายปีพอสมควรนะครับ ลาวพลิกชีวิตของลาวจากการที่ลาวเฮ็ดนา เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ คือกบกับปลานี่ไปถ่ายทำบ่ได้ช่วงนี้นะครับ เลี้ยงไก่ ไก่ก็มีไก่ดำ ไก่กระดูกดำ แล้วก็ไก่บ้าน ไก่ลาดทั่วไป นอกเหนือจากนั้นแล้วลาวก็มีเลี้ยงงัวนะครับ ทีนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ปะคุณตาย่างไปงัวอีกทีหนึ่ง ย่างไปงัวอีกนะครับ คุณตามีเครื่องอัดฟางบ่
เครื่องอัดฟาง
ครับ
บ่ บ่มี มีตั้งแต่
ซื้อ
มีตั้งแต่ซื้อเอาแล้วก็
ซื้อเอา
มีแต่เครื่องบดหญ้า สับหญ้า
เครื่องบดหญ้าตัดหญ้ามี
มี
แล้วทีนี้อันฟางที่มาให้งัวอยู่นี่ เฮาซื้อเขาแม่นบ่
ซื้อเขา
ซื้อนี่
ซื้อเขาแล้วก็อันใช้รถแก่เขามา กองไว้พี้
ซื้อเขานี่อันก้อนละจักบาท
ซื้อเขานี่ก้อนละ 16 บาท
ก้อนละ 16 6 บาทเขามาส่ง
ค่าอัดของเขา
ค่าอัดก้อนละ 16 บาท
ไปซื้อเฟืองเขาอีก
ไปซื้อเฟือง
แล้วก็ร้านน้อยร้านใหญ่
อ๋อ เฮาก็ไปซื้อ
ร้านละ 100 200 ไป
เฮาก็ไปซื้อ ปีนี้คาดว่าสิซื้อคืออีกบ่นี่
ซื้อคือเก่า
ซื้อคือเก่า
ถ้าซุมออกมานี่ก็ซื้อ
ซุมออกมานี่ อันนี้แต่ปีกายนี่แม่นบ่นี่
บ่ ปีนี้แหล้ว
อ๋อ แต่ปีนี้ นะครับ โอ้ ใช้ได้อยู่คุณตา วิถีฟาร์มงัวของคุณตา ยามมื้อคืนเฮาไต้ไฟกันยุงแม่นบ่นั่น
ไต้ไฟกันยุง
อ๋อ ยุงก็บ่มาถ้าไต้ไฟ โอเคนะครับ มาถึงช่วงสุดท้าย อยากสิให้พ่อตาฝากไปถึงผู้เฒ่าทั้งหลายคือกันที่อยู่บ้านบ่มีเวียกเฮ็ดเวียกงาน อยากสิมีสุขภาพดีแข็งแรง อยากสิอยู่ซุ่มกินเย็น มีแฮงเฮ็ดเวียกกุนๆ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แบบใดกะคุณตาฝากถึงผู้เฒ่าคือกันได้บ่ เอา มีแนวฝากบ่
ฝากแนวใดล่ะ
<laughs>
ฝาก
อยากสุขภาพดี เชิญชวนผู้เฒ่า <coughs> ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา
เออ ตามตัว มีจะบอกผู้เฒ่าหมู่สูงอายุ หมู่ใดที่คิดว่าอยากทำเกษตรพอเพียง มาอยู่ท่งอยู่ท่า
แล้วก็มีความสุข
มีความสุข
อากาศบริสุทธิ์
อากาศบริสุทธิ์ดี
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นี่คือตัวอย่างให้พี่ให้น้อง ฝากไปถึงคุณตาคุณยายทั้งหลายที่อยู่ในบ้านนะครับ อยู่กับมลภาวะที่มันเป็นพิษ แล้วก็สุขภาพของเฮาก็เป็นกระเซาะกระแซะ ออกมาอยู่ท่งอยู่ท่า มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เฮาก็สิสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีเป็นสุขนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ข้าช่องนายกิติชัยบาลี คุณตา สมมุติถ้ามีคนอยากมาเยี่ยมมาเบิ่งนี่ได้บ่
ได้คือกัน
มาเยี่ยมมาเบิ่งนี่ได้
ใผต้องการอยากมาเยี่ยมมาเบิ่ง มาเอาคำปรึกษานำ แบบเฮ็ดแบบใด อยู่จั่งใด กินจั่งใดนี่ ได้คือกัน
ได้เบิด
ยินดีต้อนรับ
โอเคครับ ยินดีต้อนรับ บ่ได้รังเกียจเนาะ
บ่
ครับผม เอา สำหรับเช้ามื้อนี้ คลิปนี้ก็คงสิจบไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ